สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม 2025 นะคะ ชาวราศีสิงห์วันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่าง ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ ก็เพื่อที่จะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลย พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกขอทิศทางพลังงานจาก Wisdom Oracle นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์นะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์ช่วงเดือนตุลานะคะ มาแล้ว โอ้โห Milk and Honey พลังงานดีงามนะคะ พลังงานของความสำเร็จ รางวัลที่สวยงามในชีวิตนะคะ ความรักที่มีความสมบูรณ์แบบ perfect นะ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ เกิดความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตเลย พลังงานสวยมากๆ พลังงานดีงามนะ มีแรงดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ชาวราศีสิงห์ ว้าวเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มีสัญญาณของ 8 ถ้วยนะคะ 5 ถ้วย สัญญาณของ 1 ถ้วย 8 ดาบ แล้วก็ 3 ถ้วยนะคะ โอ้โห ตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์สัญญาณว่าจะ move on แล้วก็จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่สวยงามนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวในอดีต แน่นอนว่ามันจะมีภาพความทรงจำนั้น เป็นเงาความรู้สึกในอดีตขึ้นมาบ้าง รบกวนเราบ้างในบางครั้งนะคะ เพียงแค่ยังมีถ้วยความหวังอยู่ คุณจะได้หยิบถ้วยความหวังนั้น แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีรักครั้งใหม่ มีเกณฑ์สัญญาณของคู่แต่งงานใหม่ด้วยนะ ตกลงใจกันรักกันนะคะ และก็พร้อมที่จะมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าอาจจะตกลงแต่งงาน มีพิธีมงคล พิธีฉลองอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ อะไรที่เคยผิดหวังมาก่อน น่าจะเป็นประสบการณ์ในชีวิตเราที่สำคัญมากๆ ทำให้เราได้ทบทวนแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ move on คุณอาจจะมีความกลัวความกังวลอยู่บ้างนะคะ ในชีวิตที่กำลังเดินไปว่าเรามาถูกทางหรือเปล่านะ เพราะว่ามันยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ยื้อไปยื้อไปยื้อมาอยู่ระหว่างอดีตกับปัจจุบันแล้วก็อนาคตของเรานะคะ ยังไงก็ตามไพ่ออกมาบอกว่าพลังงานของคุณจะประสบความสำเร็จจะพบเจอข่าวดีนะคะ ทั้งเรื่องความรักเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะ พลังงานสัญญาณเนี่ยถ้าเกิดเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปออกเดทนะคะ ได้ไปพบเจอผู้คนหรือเปิดโอกาสให้มีพลังความรักเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ดีงามมาก ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงตุลา มาแล้ว โอ้โห สัญญาณ Judgment นะคะ หรือ Harvest สัญญาณ Chariot แล้วก็ราชาถ้วยนะ ว้าวมาก แล้วได้ชดใช้วิบากแล้ว และเตรียมพร้อมที่จะเกิดใหม่ ได้รับข่าวดีมากๆเข้ามานะคะ อยากให้คุณมุ่งไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการ มีเกณฑ์การเดินทางนะ Chariot จะเดินทางหรือว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ได้ในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จ เรื่องความรักมีเกณฑ์การรอคอยคนที่รักกันมากๆนะคะ รอคอยคู่รักคู่แท้ พลังงานคือทิศทางที่คุณเลือกที่จะก้าวไปต่อในชีวิตอย่างเงี้ย ทิศทางนั้นน่ะจะทำให้คุณได้พบเจอคนที่รอคอย เจอสิ่งที่รอคอย เจอคำตอบในชีวิตที่สดใสนะคะ พลังงานคือความสุขมาเต็มมากๆ มีข่าวดีนะคะ อะไรหลายอย่างที่รอคอยเนี่ยเหมือนมันกักกักกั้นกั้นเอาไว้อย่างเงี้ย ตอนนี้คือเปิดกว้างเพื่อรับข่าวดีรับสิ่งดีเข้ามานะ เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อย มาแล้ว โอ้โห สัญญาณคู่นะคะ เป็น Wheel of Fortune เลยนะ 2 เหรียญนะคะ แล้วก็ 6 ถ้วย เป็นคนที่ผูกพันกัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน เหมือนเป็นคู่บุพเพสันนิวาส หรือว่าเป็นคู่ที่ผูกพันกันมาก คนคนนี้มีความเจ้าชู้เล็กๆ เขาจะพยายามปรับเปลี่ยนชีวิต บาลานซ์ปรับสมดุลชีวิตสองฝั่งสองด้านนะคะ ถ้าหากมีคนหลายคนเข้ามาในชีวิตเขาเหมือนเขาพยายามปรับสมดุลสิ่งนั้นอยู่ อย่างไรก็ตามชีวิตเขาเนี่ยมีเกณฑ์สัญญาณว่าโชคชะตาฟ้าเปลี่ยนนะคะ โชคชะตาจะพลิกผันไปสู่ทิศทางความสำเร็จ เขาน่าจะต้องตัดสินใจเลือกคนที่เขารักและผูกพัน ซึ่งมีเกณฑ์สัญญาณว่าเป็นตัวคุณนะคะ เขาน่าจะพยายามปรับความเข้าใจหรือว่าปรับสมดุลชีวิตไปกับคุณต่อไปนะ เนื่องจาก เป็นคู่ที่ผูกพันกันนะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมนะคะ ช่วงอายุช่วงวัยต่างกันก็ได้นะคะ มาขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อย โอ้โห The Moon รอคอยคนที่เป็นคู่โซเมตของเขานะ เขาน่าจะ ตั้งจิตอธิษฐานอะไรเอาไว้นะคะ ในเรื่องความรัก โอ้โห สองไม้เท้ารอคอยที่จะพบเจอกับคู่แท้ รอคอยที่จะพบเจอกับคนที่ใช่ คนที่ผูกพันนะคะ เขาน่าจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างให้ชัดเจนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ พลังของเขาเหมือนกับว่า ไปพบเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องมีการตัดสินใจเรื่องความรักที่ชัดเจนนะ ถ้าหากยังมีความสับสนอะไรเงี้ย เดี๋ยวจังหวะเวลาหนึ่งเขาก็จะต้องตัดสินใจให้ชัดเจน เพราะว่านั่นจะส่งผลอย่างมากต่อการปรับเปลี่ยนโชคชะตาของเขานะคะ โอ้โห สัญญาณ The Devil ขึ้นมายืนยันว่าใช่เลย การตัดสินใจที่มันมีเรื่องราวรบกวนสัญญาณท้าทายบางอย่างที่คนคนนี้ต้องบริหารจัดการให้ได้นะคะ เขาอาจจะเคยเจอประสบพบเจอเรื่องราวความวุ่นวายในเรื่องความรักมาก่อนก็ได้นะ คนคนนี้ ดังนั้นความสับสนหรือความที่ไม่ฟันธงชัดเจนเนี่ย เขารู้แล้วว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตเขายังไงนะคะ ในภาพนี้เนี่ยมีการยื่นมือมาเหมือนเขาขอโอกาสจากคุณด้วยนะ โอ้สัญญาณ9ถ้วย การตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับคนคนนี้ นี่คือโจทย์ในชีวิตของเขานะคะ ถ้าหากเขามีคนหลายคนเข้ามาในชีวิตนะ ให้ได้เลือกให้ตัดสินใจ เขาต้องจัดการสิ่งนั้นให้ชัดเจน ไม่งั้นแล้วตัวคุณอาจจะไม่ได้พิจารณาเขาคนนี้ก็ได้ ดังนั้นเขาต้องทำให้คุณมั่นใจ เมื่อเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ต้องตัดสินใจให้ชัดเจน โอ้โห ราชินีถ้วย รอคอยคนที่เป็นถ้วยที่10นะคะ คนคนนี้ สาเหตุของการที่เขายังไม่ตัดสินใจ เพราะเขารอคอยคนที่เป็นคู่แท้ของเขานะคะ เขาเรียกว่าอีกหนึ่งถ้วยที่มาเติมเต็มชีวิต หรือสร้างครอบครัวด้วยกัน เมื่อเขาเจอกันกับคุณเนี่ย พลังงานของตัวคุณเป็นราชา เขาเป็นราชินีถ้วย ราชาราชินีถ้วยคือจะรักกันมาก เป็นคู่ชีวิตที่จะครองรักกันนะคะ ดังนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึงในการที่จะให้เขาคนนี้ได้เรียนรู้ว่าคุณคือคนที่เป็นคู่กัน ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน ก็จะเรียนรู้ว่าเมื่ออยู่ด้วยกันกับคนคนนี้แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองดีงามไหมนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา เมื่อเจอคนคนนี้ก็เริ่มที่จะฟันธงเริ่มมั่นใจได้ระดับหนึ่งสัญญาณเด็กถือดาบ การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่อาจจะมีการหัวร้อนไปบ้างนะคะ คนคนนี้ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเป็นสายส่องด้วย เด็กถือดาบคือแบบชอบส่องคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้ามาจัดการอะไรหลายอย่างในชีวิตคุณก็ได้ จัดการนู่นนี่ตัดสินใจให้คุณนะ เหมือนเด็กๆที่หัวร้อนแล้วก็จับจองคุณเอาไว้ คุณเป็นของเขา ดังนั้นเขาก็จะต้องดูแลคุณนะคะ ความคิดการตัดสินใจอะไรหลายอย่างนะ สไตล์เด็กๆนะคะ เด็กถือดาบ จองคุณไว้แล้วประมาณนั้น โอ้โห The World เขาจะประสบความสำเร็จจากการเดินทางนะคะ หรือว่าทำงาน เรียน ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าได้ทำงานกับคนต่างชาติ Import Export ออนไลน์ได้นะคะอีกสัญญาณหนึ่งถ้าหากคุณกับเขาเป็นคนไกลอยู่ไกลกัน เป็นไปได้ที่จะมีเกณฑ์สัญญาณที่จะเดินทางมาพบเจอกัน สัญญาณคือไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด คุณจะเดินทางมาพบเจอกัน มันจะมีการโคจรมาเจอกันนะคะ โอ้โห 10 ถ้วยใช่เลยเพื่อที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน เพื่อที่จะครองรักกันนะคะ สัญญาณของราชาราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น10ถ้วยขึ้นมาอีกเนาะ พลังงานของความรักที่จะสร้างครอบครัวนะคะ Chariot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขาน่าจะเดินทางไปมาหากันนะคะ หรือว่าเป็นคู่ที่ชอบเดินทางไปไหนด้วยกันอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นการเดินทางไปมาหากันนะ ไปยังจุดมุ่งหมายที่วางไว้ ถ้าหากคบกันในความสัมพันธ์ก็อาจจะวางเป้าหมายในอนาคตว่าจะทำอะไรต่อไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอ้โห สัญญาณ6เหรียญ เป็นคู่ที่ยังไงก็ต้องสนับสนุนดูแลกันช่วยเหลือกัน support กันเรื่องของการเงินและความมั่นคงนะคะ ต่างให้และรับ ดังนั้นคุณและเขาเนี่ยเมื่ออยู่ด้วยกันก็จะส่งเสริมกันนะคะ ดูแลกันอย่างเงี้ย ช่วยดูแลกัน ให้ชีวิตมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็มีความสุขนะคะ สัญญาณความรักเบ่งบานประมาณนั้นเลย เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีสิงห์และความสัมพันธ์นะคะ ช่วงตุลาเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว สัญญาณของ8ถ้วยนะคะ โอ้โห High Priest หรือ Hierophant นะคะ แล้วสัญญาณของ8ไม้เท้านะคะ มีเรื่องการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชีวิต การเดินทาง หรือว่าการทักทายกันมาอย่างรวดเร็วนะ มีเรื่องของการ move on การตัดสินใจทบทวนอย่างดีนะคะ แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานหรือพิธีมงคลก็ได้นะคะ สำหรับบางคู่ เมื่อทบทวนแล้วพิจารณาแล้วว่าไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย จะเริ่มมีข่าวดีนะคะ พลังงานของ Hierophant คือความจริงจังในความสัมพันธ์ มีแรงบุญเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณทั้งคู่ได้ไปทำบุญด้วยกันจะดีมาก คู่ไหนนะคะที่คบกันอยู่ในความสัมพันธ์นะ ถ้าได้ไปทำบุญด้วยกันเนี่ย ถือว่าบุญเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่สวยงามมากเลยในเรื่องของคู่นะคะ ถ้าเป็นคนโสด แรงบุญก็จะหนุนนำให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจแล้วการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางจะทำให้คุณได้พบเจอความสำเร็จในชีวิตนะคะ พลังงานออกมาสวยมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว สัญญาณของ Tower นะ โอ้โห สัญญาณของอัศวินไม้เท้าแล้วก็ 5 ดาบ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างกระทันหันฉับพลันทันทีนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ อาจจะทำให้เกิดการเดินทาง ปรับเปลี่ยนทิศทางการเดินทาง คุณสามารถที่จะจัดการได้นะ คือต้องมีการสร้างชีวิตใหม่ แล้วต้องบริหารจัดการคนรอบข้าง คนรอบตัวนะคะ มันมีเรื่องของครอบครัว ผู้คนโดยรอบนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ปรับเปลี่ยน แล้วต้องจัดการให้ก้าวข้ามสิ่งนั้นไปได้ ขอให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอให้ร่วมมือกัน ขอให้ตั้งเป้าหมายไปยังสิ่งที่คุณปรารถนานะ คุณทั้งคู่ปรารถนาหรือวางแผนด้วยกัน ขอให้ร่วมมือกันแล้วก้าวข้ามทุกความท้าทายไปด้วยกัน จะเกิดการสร้างชีวิตใหม่นะคะ ต้องใช้ความร่วมมือแล้วก็ใช้พลังของความรักเข้ามานะ โอ้โห ถ้าหากมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานก็น่าจะเป็นช่วงการปรับเปลี่ยนชีวิตไปสู่ชีวิตการแต่งงานก็ได้ อาจจะต้องเดินทางก็ได้นะคะ เดินทางไกลเพื่อไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต้องปรับเปลี่ยนชีวิตในเรื่องของการก้าวไปข้างหน้าใช้ชีวิตไปข้างหน้านะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอข้อความจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้างนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ โอ้โห Heart to Heart Conversation พูดคุยเจรจาเปิดใจด้วยความซื่อสัตย์ความจริงใจนะคะ สัญญาณการเปิดใจอีกแล้วนะ พลังงานของการเปิดใจคุยกันว่าเรารักกันนะคะ คุยกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นไปในทิศทางบวก ทิศทางที่ดีงามนะ ใช้ความใจเย็นนะคะ ความมีเมตตา โอ้โห เปิดใจนั่นเอง ใช่เลย คู่โซเมตของคุณอาจจะต่างจากคุณทั้งเรื่องของแนวคิดทัศนคติบุคลิกนะคะ คุณต้องเปิดใจยอมรับความต่าง แล้วพูดคุยเจรจากันนะคะ หาจุดลงตัว หาสิ่งที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคุณสองคนเนี่ย เป็นคู่โซเมต ก็คือจิตวิญญาณเนี่ยจะผูกพันกันมาก โอ้โห attraction มีแรงดึงดูดคู่เข้ามานะคะ ถ้าหากคนไหนยังโสด แรงดึงดูดคู่เป็นแบบแมกเนติกเลยนะ เป็นแรงแม่เหล็กเลยนะคะ จะดึงดูดคู่โซเมตเข้ามาแล้วจะมีการพูดคุยเจรจากันนะคะ ขอให้เปิดใจนะ เปิดโอกาส โอ้โห Past Life Relationship ขึ้นมา เป็นคู่ที่เคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ เป็นคู่บุพเพสันนิวาสนั่นเอง พลังงานสอดคล้องกับ6ถ้วยตรงนี้ คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อน ดังนั้นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ยังไงก็ตาม เมื่อมาผูกพันกันในชาติภพปัจจุบันเนาะ ก็จะต้องใช้วิธีการบริหารจัดการที่ร่วมมือกันนะคะ สร้างความรักความสัมพันธ์ให้แข็งแรงนะ เรามาดูกันว่าแล้ว Lovers Oracle เนี่ยอยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้าง มาแล้ว โอ้โห New Beginning ว้าวเลยนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นความรักใหม่ น่าจะเป็นบทใหม่ของความรักที่คุณกำลังได้ประสบพบเจอนะ ชาวราศีสิงห์มีแรงดึงดูดการเริ่มต้นใหม่นะคะ กอดโอกาสนี้ไว้แน่นๆเลยนะคะ เมื่อคุณได้พบเจอเขา คู่บุพเพสันนิวาสของคุณนะ อีกใบนะคะ โอ้โห โซเมทเข้ามายืนยันอีกครั้ง เขาเป็นคู่โซเมทของคุณนะคะ สัญญาณออกมาว่าตอนนี้คู่โซเมทเหมือนจิตวิญญาณเริ่มที่จะผสานรวมกันแล้วนะคะ เหลือแค่ว่าเมื่อเราตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเมื่อถึงจังหวะเวลาที่ใช่จะมีแรงดึงดูดหรือสถานการณ์บางอย่างเนี่ย จะทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วได้เริ่มต้นความรักใหม่ชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ โอ้โห ว้าวเลย ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ